ละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันโดนรถชนจะเป็นยังไงแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยเย่โอ้ยเช้าแล้วเมื่อไหร่ เมื่อไหร่มิลินจะตื่นสักที มิลินลูกตื่นได้แล้วเออไปอาบน้ำได้แล้ว แล้วก็ไปกินข้าวได้แล้วนะ ค่ะคุณแม่ หนูจะรีบแล้วหนูจะไปอาบน้ำนะ วันนี้เป็นวันหยุด ฉันจะทำอะไรก็ได้ วันนี้ฉันนัดไปเอ่มไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนอึ๊บโอเคเสร็จแล้วอาบน้ำก่อน น้ำก่อนดีกว่า วันนี้ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยเลย ออกไปแล้วข้างนอกดีกว่า โอ้ยเนี่ยพ่อคุณคุณก็เล่นแต่ iPad อยู่นั่นแหละ ไปแต่งตัวดีกว่า ลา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 เอาชุดไหนดีนะ ชุดอันนี้ว่าชุดนอน ชุดนี้ได้ไหม ไม่เอา ชุดนี้ได้ไหม ไม่เอา ชุดนี้ไม่เอา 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 ชุดนี้ดีไหม ไม่สวย งั้นเอาชุดนี้เลยดีไหม ชุดนี้ดีไหม ไม่ ไม่สวย ไม่สวย ไม่ เออเนี่ยแหละ มันมีชุดนึงไม่ใช่เหรอ อันนี้ไหมไม่เอาอะเอาอันเดิมนี่แหละ โอเคปะไปกันเลย ไปขอคุณแม่ดีกว่า คุณแม่คะ อะไรจ๊ะมิลิน หนูขอไปเที่ยวกับเพื่อนได้ไหม ระวังรถชนนะจ๊ะ แม่บอกแล้วนะ กี่ครั้งแล้วที่แม่บอก แต่ว่าวันนี้หนูอยากไป ระวังรถชนด้วยกันและกัน โอเคค่ะ หนูจะไม่ไอ้นี่เดี๋ยวค่ะ หนูเอ้ยหนูจะรับหนูจะระมัดระวังมากๆเลย รีบไปรีบมานะ เดี๋ยวอาหารมันจะเย็น โอเคค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบไปรีบมาเดี๋ยวนี้เลย อืมไปหาเพื่อนดีกว่า วันนี้ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนด้วย และฉันก็จะไปเปลี่ยนสีรถด้วย อืม นี่ไงเพื่อน สวัสดีจ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะไปกันไหม ไปกันเลยไหม ไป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 กัน วันนี้ฉันว่าจะไปเปลี่ยนสีรถด้วยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปเปลี่ยนสีรถด้วย แล้วแล้วแม่ฉันนะชอบวาร์ปรถฉันไปตลอด ต้องระมัดระวังด้วย ไม่งั้นก็ไปซื้อรถใหม่ตอนที่รถมันไอ้นี่หายไปได้ โอเคโอเค ระวังขับระวังชนคนนะ ไม่ชนหรอกไม่ชน ไปไปไปงั้นเราไปไอ้นี่กันดีกว่า เปลี่ยนสีรถกัน เอาให้เป็นสีทองไปเลย สีไหนดี จะได้รวยรวยรวยตลอดกาล โอเคไปกันเลย เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปเที่ยวนะ เข้าใจบ่เข้าใจ โอเค
วันนี้หนูจะไปโรงเรีย
เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไป
น
กินเค้กด้วย แล้วก็จะพาไปเอิ่ม แล้วฉันก็จะพามานอนที่นี่ด้วยนะ มานอนค้างคืนหนึ่งคืนนะ เธอระวังไว้ให้ดีนะ เพราะว่ารถเนี่ยพ่อชอบวับของฉันไปตลอดเลย มาลงมา
วันนี้เราจะไปโรงเรียน
มาเร็ว ทำไมเธอตัวถึงยาวจังเลยเนี่ย
ไปโรงเรียนปั๊บ
ตัวฉันยาวน่ะ ก็ฉันกินนมไง
ไปโรงเรียนไปชา
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้อง เรากันก่อนเลยนะ เดี๋ยวรถยังไม่หายไปโอเค เย้ ถ้าเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสอง
นี่
เดี๋ยวเรานอนห้องไหนกันดีนะใช่ไหมะ
โรงเรียน
ใช่ นอนห้องไหนกันดี ห้องนี้ไม่เอา อืม ไปดูห้องบนก็แล้วกัน ห้องบนมันสวยแค่ไหน ฉันเห็นคนรีวิวกันเยอะมากเลยนะ
เด็กๆโอ้
ห้องบนน่ะมัน slow motion นิดหน่อยนะทุกคน
ที่ไหน
นี่ไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน ฉันเปลี่ยนแล้วงั้นเดี๋ยวฉันเปลี่ยนนะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชุด เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง เปลี่ยนสีขาวนิดนึง โอเค เปลี่ยนสีแล้วไปไปเล่นน้ำกัน โอเคปะ เอ้า เธอ อ้าว เธอโตไปแล้ว เออ ไม่เป็นไร เล่นน้ำอยู่คนเดียวก็ได้ อืม ว่าแต่นี่มันก็เย็นแล้วนี่ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า โอ้ย แล้วไอ้นั่นมันไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้มาริอ่ะ ไว้ไม่รอฉันเลยนะ ฉันก็เป็นเพื่อนรักเธอเหมือนกันนะ ฉันคงต้องไปแล้วแหละไม่เล่น เอ้า ไปไหนอะ ไปกลับบ้าน แม่ฉันเรียก โอเค โอเค เอาเขาผิดเขาผิด
จักรยาน
ดีนะรถฉันยังไม่หายไปอ่ะ โอ้ยกลับบ้าน กลับบ้านก่อนกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านดีกว่าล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 า ลาลาลาอ้าย อ้าวแล้วเธอไปไหนล่ะมะลิ ฉันต้องไป มิลิน เธอโตแล้วเหรอใช่ ไปก็ได้โอ้ย เอ้ยอ้า อ้า เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายเสียงเราอาจจะเป็นแบบว่า เสียงแหบหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้เราไม่สบายนะทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้ำผึ้งด้วยนะวันนี้บ๊ายบาย